เนียบ ได้แล้วหล่อหรืองาม
หล่อ
หล่อ โอเคเอางามบ่หรือเอาหล่อหรือเอาเท่
เอางาม
เอางาม โอ้ยเอางาม เอาหล่อหรือเอาเท่หรือว่าเอาแบบให้ผู้สาวกรีดตัดไปแล้ว เอาเท่เนาะบ่เอาผู้สาวกรีดบ่กระเทยกรีดเอาบ่บ่เอาเนาะโอเค เอาเอาทรงใดมันมีทรงให้เลือก ทรงหนึ่งปัดเป ทรงโจร ทรงจุก ทรงจุก ทรงยางแบด ทรงเก่าแล้วก็ทรงโมฮอปเอาเลือกทรงใด ทรงปัดเปมหาเสน่ห์เจ้าทรงใด เอาทรงใด ปัดเปมหาเสน่ห์นะ และในตอนนี้เขาสิมาตัดให้น้องเบิ่งเนาะสิบ่ให้เยี่ยงแว่นเลยเนาะตัดจนกว่าจะแล้วแล้วให้จังให้เบิ่งแว่นว่าสิหล่อทำไรเนาะ ไปเอาเอาแว่นมา เอาแว่นมามืนตา เนียบ ก่อน เอาแบบใดเอารอๆบ่หรือเอาแบบเท่ๆเอาเท่ๆเนาะติดตามเบิ่งเลยเนาะหาเบิ่งตอนแล้วเนาะเริ่มตัดกันแล้วเนาะอืมโอเคเราเอาแว่นให้น้องยมดูเพียงกันละยกขึ้นสูงพอแล้วได้แล้วหล่อหรืองาม
หล่อ
หล่อ โอเคเอาอันผมแบบนี้เอาทรงอย่างนี้ทรงดีเจนุ้ยบ่หรือทรงอย่างนี้รู้จักดีเจนุ้ยบ่ <laughs> มันคือกวบลงมาอย่างคือกระโปรงนี่นะตอนนี้นะโอ้เบิ่งเปิดข้างเนาะโอเคผมประมาณนี้นะเปิดข้างให้น้องเนอะโอเคประมาณเบอร์สามก็ได้ถ้าเบิ่งเนาะถ้าเบิ่งตอนแล้วสิรอสำใดเอารอหรือเอาเท่หรือเอางามเอางามบ่หรือเอาหล่อหรือเอาเท่
เอางาม
เอางามโอ้ยเอางามโอ้สิได้ส่งดีเจนุ้ยแล้วกันเอางามกันบ่นี่เป็นบ่นี่ <laughs> เป็นหรือบ่เป็น
บ่เป็น
บ่เป็นเนาะเออโอเคบ่เป็นก็บ่เป็น <laughs> ยันว่าเอางามเหรอห่วยยันว่าเป็นดีเจนุ้ยอ่าประมาณนี้เออเกือบอยู่เอาเบิ่งเด้อบอลมันนั่นเด้อเป็นอะไร <laughs> เบิ่งดูเออเห็นบ่รอเด้เอาทรงหยัง
เปิดข้าง
เอาทรงที่รอขนาดนี้บ่เปิดข้างเนาะโอเคเดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนแล้วเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่งแว่นบาทเดียวเลยเอาหล่อหรือเอาเท่หรือว่าเอาแบบให้ผู้สาวกรีดตัดไปแล้ว
โอเค
เอาเท่เนาะบ่เอาผู้สาวกรีดบ่
บ่
กระเทยกรีดเอาบ่
บ่
บ่เอาเนาะโอเคถ้าเบิ่งตอนแล้วเอาหล่อๆเด้อหล่อๆเท่ๆเอาไปจัดไปคือไปเอาแว่นมาให้ลูกค้ายังเบิ่งก็โอเคแล้วสำนีทรงมอยังแรง
สาม
มสาม
อืม
โอ้มสามหล่อได้สำนี่โอเคแล้วเอาให้น้องเบิ่งแว่นได้โอเคบ่
นี่แหละ
โอเคเนาะบ่สั้นบ่ยาวประมาณนี้อ่าหล่อแล้วสำนี่เคยตัดอันนี้ตัดฟรีตัดฟรียังสำนี่ตัดเสียเงินมีบ่ตัดสำนี่ตัดแล้วใส่เจลนี่บ่มีแล้วบางห้านนี่โอเคหล่อแล้วอ่าเดี๋ยวเบิ่งทรง skinhead เบอร์ยังบอยเบอร์หกเนาะถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งตอนแล้ว skinhead เบอร์หกเป็นไงเห็นให้น้องเห็นอยู่บ่โอเคบ่โอเคเนาะปัดออกปัดออกเอาเอาแป้งแหละปัดออกนะปัดออกจะบีปัดออกจะบีแรมยังเจ๊เจ๊บ่ได้คิดเจ๊มันมันเขาบอกว่าลงแรม
แบบอาจารย์เบิ่งรูปหน้าอาจารย์
เออ
อาจารย์ให้คักอาจารย์คาร์บอย
แว่นมาเยี่ยมดู
ไปค้อนกันยัง
เจ๊แว่นเยี่ยมเลย